ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบพ้อกับผมอีกเช่นเคยครับกับคนหักว่าหัวใจเกษตรครับ ชมบรรยากาศหลังฝนตกพี่น้องเอ้ยฝนตกติดต่อกันหลายมือเลยพี่น้อง ฝนก็ตกลงมาติดต่อกันหลายมือนะครับ เดี๋ยวมาตรวจงัวนะครับ ตอนเช้า บรรยากาศพี่น้องตอนเช้าตอนแลง ต้องตรวจงัวครับช่วงนี้เพราะว่าเขาสู้หน้าฝนนะครับ นี่ก็เตรียมตัวไว้ครับเราจะได้ฉีดวัคซีนให้เพิ่นครับนี่ ว่าที่ผมได้ จับยานมมาครับพี่น้องครับ ได้ลงวัคซีนให้เพิ่น เข้าสู้หน้าฝนนะครับไม่ว่าจะเป็น วัคซีน ปากเท้าเปื่อยวัคซีนลำปีครับ อยู่ตัวแล้วบ่ห้องแล้วครับบ่ห้องแล้วหลังจากเพิ่น แยกออกมาได้ หลายมือแล้วครับพี่น้องนี่ ว่าคู่นี้แหละครับ นี่ กำลังหยอกกันอยู่ เป็นลูกผสม นี่ครับเป็นลูกสาวเจ้า31นี่ครับนี่บามันนี่ ครับนี่ก็เป็นลูกสาวเจ้า โทมาฮอกครับนี่ บีมาตื้อนะครับชมเนื้อหนังหมดเลยครับพี่น้อง นี่ สองตัวนี่ครับโอ้ยแผ่นหลังพี่น้อง นี่บีมาตื้อนะครับนี่ ลูกผสมบีมาตื้อ นี่ก็ลูกผสมบามันลูกเจ้า31หน้าตาเพิ่นนี่ครับชมเลยครับ เปรียบเทียบกันเลยครับนี่ ตัวลูกผสม บามันเกิดก้อน4 มือได้พี่น้องครับนี่เกิดก้อน4 มือผมก็เลย แยกตั้งแต่เพิ่นได้4 เดือนก็กลัวนะครับบ่ทันถึง5 เดือนครับ แยกออกมาขังแบบนี้ครับขังไว้ นี่ก็อยู่ในช่วง ดูแลเพิ่นพี่น้อง ชมเลยครับนี่ ครับแยกมาผมก็ให้กินหัวอาหารนี่พี่น้องครับใส่กะละมังให้กินหัวอาหารเบิดแล้วครับ เบิดแล้ว นี่นะครับ ว่าสองสายพันธุ์นะครับ เปรียบเทียบกัน นี่ได้โครงสร้างเลยพี่น้องครับบามันนี่ได้โครงสร้าง เจลูกผสมบีมาเตอร์นี่ครับได้หนา อุ้ยหนาครับพี่น้องครับ หูสั่นข้อสั่นนาสั่นนี่ครับ นี่ ครับลำโตลำชิ่งมันพี่น้อง เบิ้งเลยครับชมเลย นี่ โอ้ยเพนหลังพี่น้อง นี่ตัวนี้ก็ ลูกสาวเจ้า31นะครับนี่ เป็นลูกสาวเจ้า31นี่ครับ นี่เป็นลูกสาวเจ้าทอมฮอก กับบีมาตื้อ กามัน เก็บฝากพี่ฝากน้องเขาครับตามภาษาคนหักว่าหัวใจเกษตรครับ เพราะว่าเรื่องว่าสายต้นน้ำต้องมีการพัฒนา นะครับระหว่างสายสวยงามกับ สายเนื้อเนี่ย ครับนี่เนื้อหนังเพิ่นครับชมเลย เมื่อได้5 เดือนพอดีครับนี่ครับได้5 เดือนแล้ว นี่แกก็มาได้5 เดือนเลยประมาณนี้แหละครับ เมื่อ5 เดือนโอ้ยไงครับเนื้อหนังมัน เต็มเลยนะครับนี่ หน้าตาเพิ่นครับนี่ ลูกผสมบีมัตเตอร์ครับนี่ ไงหนาครับ5 เดือน นี่ชมเลยพี่น้องครับเนี่ย นี่เป็นลูกเจ้า31ครับนี่ เกิดก้อนซี่มือครับบามันครับนี่ โครงสั่งใหญ่ๆอู้ยเนื้อหนังพุ่ง นี่ครับ พันธุกรรมกับสำคัญเด้อพี่น้องครับพันธุกรรมน้ำนมกับสำคัญ ครับ เพราะว่าสายบามันเพราะว่าสายเนื้อครับสำคัญครับพันธุกรรม ครับกับสายน้ำนมนี่ครับ ไปแล้วครับ ครับท้ายคลิปนี้ครับผมก็ขอขอบคุณนะครับท่านผู้รับชม ทุกคนทุกท่านนะครับขอให้แต่ความสุขความเจริญ ความเจ็บอย่าให้ได้ความไข่อย่าได้มี บุญกุศลน้ำตุ่มน้ำสู้ตุบาทนางเด้อพี่น้องครับท้ายคลิปนี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ผมนั่งครับแจ้งเตือนคลิปต่อไปก้าวว่าสวัสดีครับ